สวัสดีครับ เมื่อสักครู่นี้ดูคลิปของพี่ลีน่าจังนะครับ ก็วิพากษ์วิจารณ์รายการโหนกระแสว่าปล่อยให้ผู้ร่วมรายการควบคุมอารมณ์ไม่ได้พูดจาไม่เหมาะสม ในกรณีไปด่าพระหรือวิจารณ์พระนะครับ ผมอยากจะเรียนอย่างเงี้ยรายการโหนกระแสเป็นรายการที่มีเรตติ้งสูง แล้วก็นะครับการวิพากษ์วิจารณ์เป็นการสะท้อนความเป็นจริงในสังคม ทุกวันนี้พระนอกรีตหรืออลัชชีมีเป็นจำนวนมาก แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักพระพุทธศาสนา ซึ่งมีหน้าที่ดูแลก็ไม่ได้ทำอะไรให้เต็มที่ คือปล่อยให้มีอลัชชีหรือพระนอกรีตเต็มบ้านเต็มเมือง นอกจากนี้ก็ยังมีนักกฎหมายบางคนบางท่าน ไปรวมตัวรวมกลุ่มกันนะในการปกป้องดำเนินคดีกับคนที่ร้องเรียนพระร้องเรียนอลัชชีต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นการที่แพรรี่ออกมาวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์ด้วยถ้อยคำกูกูมึงมึงผมว่าเป็นการสะท้อนความจริงในสังคม เป็นการกดดันให้สำนักงานพระพุทธศาสนานั้นเอาจริงเอาจังกับพระนอกรีตและอลัชชีจำนวนมาก เพราะทุกวันนี้พระซึ่งเป็นผู้ทรงศีลกลับมีการตั้งทนายความขึ้นมา แล้วก็ดำเนินคดีกับคนที่ร้องเรียนชาวบ้านจำนวนมาก ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะพระนั้นต้องสละแล้วซึ่งกิเลสโลภโกรธหลง แต่ทุกวันนี้กลายเป็นว่าพระยังมีนักกฎหมายที่คอยถือหางนะครับ กับอลัชชีเหล่านี้บางคนบางท่าน และหลายคนเป็นนักกฎหมายกลับมาวิพากษ์วิจารณ์ประชาชนว่าการวิจารณ์พระกลายเป็นการดูหมิ่นสงฆ์ผมว่าคนเหล่านั้นไม่ใช่สงฆ์นะ มันคืออลัชชีนะครับ การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพระนอกรีตทำได้โดยชอบด้วยกฎหมาย มีคำพิพากษาฎีกามากมาย เพราะนะพระก็คือบุคคลที่อยู่ในพระพุทธศาสนาต้องทำตัวให้เหมาะสม พฤติกรรมที่เป็นนอกรีตนอกลู่นอกทางนะครับ จึงควรที่จะถูกตีแผ่นะครับ เพราะเป็นประโยชน์กับประชาชนไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาท ถ้าการแสดงความคิดเห็นนั้นเป็นเรื่องจริง และมีเจตนาบริสุทธิ์เพื่อปกป้องพุทธศาสนา คนที่ทำลายศาสนาคืออลัชชี ไม่ใช่ประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์อลัชชี เห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย